คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม Fun Gaming นะครับเข้ามา Fun Gaming แล้วเราก็จะเจอหน้าเกมตีตุ่น นะครับตีตุ่นวันนี้ครับ 2,500 จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอ๋อหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ เข้ามาใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดนะครับมีระบบ auto ให้กดนะครับ กดกันเข้ามาได้ครับไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยากเข้ามาได้ง่ายๆครับทำตามระบบแป๊บเดียวเองนะครับ ใครมีดีใครตีดีใครตีสนุกตียังไงหรือว่าแหวกยังไงครับคอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้นะแล้วเดี๋ยวมาดูผมกันว่าตีเป็นยังไง อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยครับผมจะเริ่มที่5บาทนะครับ มาอีกแล้วครับ5บาทไม่ใช่ลูกชิ้นปิ้งครับตีตุ่นนะครับนี่ครับไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ยังไงครับ โอ้ย150
Don't covet my wealth.
5 บาทได้ 150นะ
I is the king of the sea.
อ๋อเพิ่มนะครับเพิ่มขอเพิ่มไป15บาทครับกระโดดไป25เลยครับไป นี่
Can't you move?
1,250ได้มาแล้ว 1,150 บาท กี่นาทีเนี่ย
Don't covet my wealth.
ใครมีดีอะไรมาบอกกันได้นะแต่ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะผมลบก่อนเอา5บาททีนี้ เนี่ย 5 บาทครับ
Where did you find me? I will defend my
เอา ทำไมเราไม่ได้อ่ะได้ปะ เราไม่ได้เนาะ
I is the king of the sea.
เราได้ปะ
I will defend my king to the death.
นี่ 300 ครับ เก็บเรียบไหมเก็บ
I will defend my king to the death.
เรียบครับ2 ตัวเรียบร้อยเลยครับ 4,000 ไปแล้ว เรียบร้อยครับ 4,000 ไปแล้ว
I will defend my king to the death.
3 ตัว 4,200 4,200 ครับ พอแค่นี้ดีกว่านะ 4,200 มา
I is the king of the sea.
เห็นกันนะครับ ใครมีดีอะไร เข้ามาเลยเด้งเข้ามาครับเด้งเข้ามานะเด้งเข้ามาครับแล้วมาคอมเมนต์แล้วมาเล่นดูว่า
No,
เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นแบบนี้นะ
wrong.
วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ